เอ๊ะ ใช่รถอบอุ่นใจไหมเนี่ย ไม่ได้มาหลายวันเลย โอ้สัมภาระ โอ้นี่ เครื่องไฟ เตรียมไปวิ่ง ทุเรียนครับ น่าจะทะเบียนออกแล้วบ้างนี่ นี่ อู้ยาวเหยียดเลยดูดิ ถึงไหนแล้วรถผมอะ ใส่ยังใส่ยัง โอ้ อ๋อมืดนี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิม น่าจะเร่งงานฝั่งนู้นอยู่
ไม่ได้เสี่ย
ฮะ อะไรไม่ได้
นี่ไงแหนบ
ทำไม
ตัวเนี้ย มันโค้งน้อยเห็นไหมเนี่ยมันจะติดอยู่เลย
อ๋อไอตัวไทยนี่นะ
ใช่ตัวแหนบไทยเนี่ย ถ้าใส่ข้างบนก็ไม่ได้กดตัวนี้อีก
เออ แล้ว ที่อูมีไหม
อืม
ฮะ
ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
มีไหมได้ฝั่งนู้นน่ะ
เหมือนกันนะแค่นั้นแหละ
เหมือนกัน แค่ตัวนี้นะ
ใช่สองตัวนั้น แต่ไอแหนบนั้นเอามาแล้วได้แล้ว
อ๋อไงวะ
ตัวที่ว่าหักสองตัวฝั่งนู้นอ่ะ
เออ ต้องใช้แบบนี้เหรอ
ใช่มันต้องโค้งจริง
ไม่โค้งได้ไหม
นะ ดัดอีก
ดัดให้หน่อยดัดให้หน่อยไหม
<laughs>
ดัดไป มันหายากดิ
ยากไหม
ดัดให้หน่อยไป ทำอะไรนี่
เดี๋ยวลองดูครับ ดัด เดี๋ยวมันดีดเอ๊ะเดี๋ยว
ดัดได้ บ้านกวดเขายังดัดเลย ใช่
ดัดแล้วมันจะเหยียดโค้ง
อ๋อเขามาดูรถหรือเปล่าเจ้าของรถหรือเปล่า สงสัยเจ้าของรถมาดูรถ ก็ดังนะ ตัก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 เลยจุยนะคะ เนี่ย ดังไหม AO ครับ AO โอ้ แต่ง เดี๋ยวให้ เห็นไหม
ยกหัวเลย
มีไหม หาช็อปไอช็อปเบรกหน่อย ไม่รู้ไอ้คันนี้ยังเหลือไหม
ยกได้เลย
อยู่ได้เลย ถ้าไม่มีน่าจะต้องไปเอา เสียติน ใช่ใหญ่มีไหม ช็อปเบรก มีไหม ไหนวะ มีไหมเนี่ย
ไหน
มันต้องอยู่ฝั่งนี้เองไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีหรอ มันอยู่ที่ท่อ
โอ้มาเจอช่างปอ
เขาใช้โปรแกรมของเดวูอ่ะ อัดข้ามได้แต่ว่าเขาไม่ได้ข้ามแบบ
มา remap อะไรครับวันนี้
มาทำคันนู้น
คันนี้ เหรอ
ให้ทำอะไรไหมน่ะคันนู้นน่ะ ไอ้คันยกน้ำอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ทำแล้วจะแก้ให้เหรอ
โอ้ แกทำไมรถวิ่งรถไม่ได้วิ่งหน้าฝนน่ะ
<laughs> จะจัดให้เหรอ
เดี๋ยวเขานัดผมเดือนนึงนะ
ดู
เขานัดผม
ผมบอกว่าเดือนหนึ่งก็เดือนหนึ่งจริงนะนี่
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งค่อยเริ่มทำนะ
โอ้
เดือนหนึ่งค่อยเริ่มทำนะ
ใช่
ไม่ใช่เดือนเสร็จนะ
ตรงเกิน <laughs> ผมบอกว่าจอดไว้สักเดือนหนึ่งนะขับ
เดือนหนึ่ง
เอา
ไม่เดือนหนึ่งค่อยเริ่มทำไง
<laughs>
เอาหัวปลอมมาไว้ไหน
อันนี้อะไร
DL08 ครับกล่องแดบู
อืม
เทส
เนี่ย
นี่
ซื้อวีโก้ได้คันหนึ่ง
เลย
จริง
เออ
อ้าวไม่เชื่ออีกแล้ว220,000เนี่ยตอนนี้
เนี่ย เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เป็นโปรแกรมดูดอัดเฉยๆนะไม่ใช่ปรับแต่งนะ
นี่นะ 200,000
ใช่ดูดออกมาแล้วอัดเข้าเฉยๆใช่แค่นั้นแหละ
แค่เนี้ย โอ้ย
54,000รายปี
ผ่อนอีก
ไม่หมายถึงลายเส้นอะค่าลายเส้นอะ น่ารวยไหม
อุ้ย น่ารวยอยู่นะ ช่างก็หาเงิน
ถ้าขายจะรวยแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาทำงาน
หาเงินดีได้แบบนี้นะ
หน้าฝนเขาหยุดกัน เดบู เดบู
เดิน remap ก็รวยแล้ว
เดบูทัก
ได้ไหม ไหน
ที่
ไหนไหน ยังไม่ได้เห็นเลยเมื่อกี้ โอ้แจ๋วเลยได้แล้ว นี่ได้อยู่
เป็นฟางครับ
ใช่ แต่
คันนี้
ผมเคยพลาดดูอยู่2
ติดตั้งอะไรเพิ่ม
วัน
กระบอกยกหัวป่ะ
ก็ไปดูแต่ที่ว่ากล่องมันทำจริงๆก็
ของอะไร S700 เหรอ
ไม่รู้ของอะไรผมไม่เคยเห็นครับ
อ๋อเป็น อ๋ออันนี้เป็น
ปั๊มในตัวเลย
ปั๊มในตัวเลย
ใช่
เสร็จยังนี่
เสร็จแล้วทำขาใหม่กำลังเดี๋ยวจะประกอบไอ้นี่
อ๋อ เขาซื้อมาให้เหรอ
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ดีนะ
แต่มันสั้น มันจะได้สั้นกว่า700
มันสั้นกะ
แต่มันก็เหมาะกับหัวพวกนี้อยู่แล้ว
โอ้
เพราะว่าถ้ายาวมันก็ต้องยืดใช่ไหมมันต้องยืดขานี่ลงไป
ว้า เครื่องอะไรเนี่ย
โอ้แต่ก่อนเขาเอามา 4-50 น้ำท่วม
ไม่รู้เครื่องอะไร E
EK วะ EK 100มั้งนี่
น่าจะเป็น EK
ใช่ไหม EK 100ป่ะ
มันดูตรงไหน
เอ๊ะข้างบนนะ
ข้างบนมันลบหมดแล้วต้องดูเลขเครื่องเขาหรือเปล่า
น่าจะ EK 100
แต่ผมก็ว่าน่าจะเป็น EK นะ
อู้ 3M ไม่ใช่หรอก เครื่อง M10
สองปลั๊กทำได้ใช่ไหมล่ะ
M10C
สามปลั๊กอะมันทำไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ M10 M10C
M10C 240เอ้ย24หรือ26วะน่าจะ24นะคันนี้
เกินแล้วมีโบแล้วนะ
โอ้นี่หอยเบลอเธอเลย
รอบเดิมหรือยังครับ
M14 ครับตัวนี้ 3M M รหัสก็คือ M M14 2เพลา
อีโมหรือเปล่า
3มันคืออะไร3น่าจะรุ่นที่3หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้ นี่ ใครอยากมีงานทำก็นี่ไปเรียนรีแมปนะ มีงานทำตลอด ทำไมมี อันนี้อันนู้นโอ้ มาด้วยกันไหมเนี่ย คนละค่ายเหรอฮะ
คือปอมาตั้ง
โอ้อันนี้คนละค่าย
ตามมา
<laughs> อันนี้ค่ายไหนนี่
แถวนี้แหละ
ฮะ นะ
ฟิวเปิดเผยความจริงไม่ได้
เออ
อยู่ในที่มืด จู่โจมอย่างเดียว
อยู่โคราชไหมเหรอฮะ ไม่ใช่อยู่โคราชป่ะ
ผมอยู่บันดอนนี้ประคำนี่ครับ
บ้านดอนประคำเนี่ยนะ
ใช่
เคยได้ยินชื่ออยู่นะ
เฮ้ย
เราได้นะ
นี่มาดูอะไร นี่
เม็ดของดีอะ รู้จักของดีไหม
นี่
ดีดไหมระวังนะอย่าเผยแพร่ใน YouTube เดี๋ยวพวกหาซื้อกันให้ควักอีก
อุ้ยมันไม่มีตรา
อ๋อ เดี๋ยวพวกเด็กแถวบ้านหาซื้อมา
นี่เม็ด คนเรามันก็คิดมาได้มันเป็นตัวอะไรช่างเนี่ย
เป็นตัวเอาไว้ จัดเรียงกระแสเพื่อเปิดกล่องครับเพื่อให้คลื่นไฟฟ้า
โอ้ย มันข้าง
กับกล่องมันตรงกัน
ไอตัวข้างในเม็ดนี่มันมีอะไรอยู่
ฮะ
เนี่ยตัวข้างในเม็ดเนี่ย
ยากันยุงบ้างอะไรบ้าง
<laughs> ไอ้คนเรามันเก่งเนาะ
ครับ
เป็นค่าโอห์มเป็นค่าอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
สุดยอด
เอามาค่อมสัญญาณ ผมไม่ทำงานเงี้ยต้องเอาค่อมอะไรเงี้ยมัน
นี่ เล็กๆนี่
ใช่ครับ
ใครเรียนอิเล็กก็ต้องเจอรู้จักแน่นอนนี่
ผมไม่ได้เรียนหรอกผมดูในว่าในนี้ให้มันใช้มันให้ใช้
เนี่ย เล็กๆนิดเดียวแค่นี้เองตัวนี้มันคือ
เอ ตัว C ครับ
ตัว C
อ่า
มันก็เหมือนพวกวงจรวิทยุเองเนาะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เอาไปจับใส่วิทยุได้ไหม
เอาไปใส่ทำไมอ่ะ
อ้าว อู้ดูเล็กๆนิดเดียวเอง ตัวละกี่บาทแค่นี้
ถ้าซื้อจากบริษัทมันเราไม่รู้ค่านึงก็แพงครับแต่นี้เรามาวัดหา
เอาละครับเราก็ประมาณนี้นะนี่เราได้ของแล้ว
หนึ่ง กับสาม หนึ่งกับสาม